แต่มาดูซิว่าชิมกาแฟของเราเนี่ยรสชาติจะเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเราให้พี่สุของเรา มอง
ขายขายที่ทั้งวันก็
ก็ขายได้เรื่อยๆครับ นำเมล็ดกาแฟที่เรา คั่วบดแล้วนะครับ นำมาใส่นะครับ แล้วก็จากนี้เนี่ยเราก็สามารถที่จะ เริ่ม blooming นะครับ blooming ได้เลยนะครับ blooming แล้วก็ ใช้ปริมาณน้ำประมาณสัก สามสิบกรัมนะครับ blooming ช้าๆนะครับ ประมาณนี้อ่ะ ก็จะอยู่ที่ประมาณนี้นะครับ เสร็จสับจากการ blooming เนี่ยนะครับเราก็จะเริ่มต้นสตาร์ทการสกัดแล้วนะครับการสกัดนี้เราก็จะสกัดโดยดูว่าลูกค้าของเราเนี่ย ชอบกาแฟรสชาติแบบไหนนะครับเราก็สามารถสกัด ตามความต้องการของลูกค้าได้นะครับ นี่ เราก็ สกัดรอบแรก อยู่ที่ประมาณสามสิบนะครับสามสิบกรัมนะฮะพอดีระยะเวลาไม่ต้องห่วงนะครับเรารอให้ระดับน้ำเนี่ยลดลง คือลดลงแบบ เหมือนกับจะแห้งนะครับ และเราก็เริ่มสกัดน้ำต่อไปนะครับซึ่งปริมาณน้ำครั้งนี้เราสกัดครั้งแรกเนี่ยจะสกัดเอาความเปรี้ยวนะครับ ความเปรี้ยวแล้วก็ตามด้วยความหวานนะครับพอเราทำเสร็จ ขั้นตอน ที่หนึ่งเรียบร้อยนะครับเราก็มาขั้นตอนที่สองนะครับ ซึ่งตรงนี้ ปริมาณน้ำเนี่ย เราก็จะเพิ่มขึ้นอีกนิดหนึ่งนะครับนี่ นะครับเราจะสังเกตได้ว่าการรินครั้งที่สองเนี่ยเราจะเพิ่มปริมาณขึ้น นะครับเพราะฉะนั้นใน step สองเนี่ย ผมเรียกว่า step สองนะครับเราก็จะสกัดความหวานของ กาแฟนี้ออกมานะครับเพื่อให้รสชาติเนี่ย มันเริ่ม เขาเรียกว่า สร้าง เขาเรียกว่าสร้าง character ของกาแฟแต่ละ ช่วงที่เราต้องการนะครับ ก็ใช้เวลานิดเดียวนะครับ ที่ให้น้ำเนี่ย มันมีการแบบ ไหลผ่าน เมล็ดคั่วที่เรา บดมาขนาดแบบหยาบหรือละเอียดแต่อันนี้ผม หยาบพอดีนะแบบประมาณ เมล็ด อะไรเขาเรียกเมล็ดน้ำตาลทรายแดงนะครับเนี่ยเราจะเรียกว่าหยาบพอดี พอเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วทีนี้เราก็ตามด้วยน้ำสามนะครับ ใช้การสกัด body หรือความเข้ม ของกาแฟ นะครับ ปริมาณน้ำประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ก็เป็นน้ำที่เรียกว่าดึงความเข้มออกมาแล้วนะครับ ความเข้มจะอยู่ตรงนี้นะครับแต่ทั้งหมดเนี่ยจะเห็นได้ว่าน้ำที่หนึ่งน้ำที่สองพอน้ำที่สามเนี่ย มันก็ยังแยกชั้นกันอยู่ใช่ไหมครับอาจจะยังไม่ผสมผสานเดี๋ยวเราก็จะ mix รวมเข้าไปด้วยกันนะครับ mix รวมเข้าไปด้วยกันก็ถือว่า มันก็จะกลมกล่อมนะครับ ก็ถือว่าการไหลก็ถือว่ากำลังดีนะครับไม่ช้าไม่เร็วจนเกินไปนะครับ เราไม่ต้องจับเวลานะครับทั้งที่เรามีเครื่องจับเวลาเนี่ยอย่างเงี้ยเราจะจับเวลาก็ได้แต่เราไม่ต้องไม่จำเป็นต้องจับนะครับเราดูปริมาณน้ำเป็นหลักดีที่สุดนะครับ จะเห็นได้ว่าที่ผมพูดไปเนี่ย ไม่กี่อึดใจมันก็ เรียกว่าการสกัดนั้นก็จะสมบูรณ์แบบแล้วนะครับ แต่ตรงนี้เราก็ควบคุมอุณหภูมิน้ำไว้ที่ประมาณเก้าสิบหกนะครับ เก้าสิบหกองศานะครับ ก็เรียกว่านี่น้ำสุดท้าย เราก็มาดูนะครับ นี่ครับเรียบร้อยนะฮะ ก็ถือว่าสมบูรณ์แบบเห็นไหมฮะนี่ก็เป็นการดริปนะครับก็รอให้ น้ำที่เราสกัดไปเนี่ย ค่อยๆรินไหลผ่านเมล็ดกาแฟก็ถือว่าพร้อมเสิร์ฟนะครับ เราก็พร้อมเสิร์ฟให้ ท่านผู้กองของเรานะครับ นะ กลิ่นกาแฟก็จะ หอม อ่าได้กลิ่นเปรี้ยวๆแล้วใช่ไหมฮะนี่แสดงว่ารสชาติของเรานี่โอเคเลยนะครับเราสามารถสกัดได้นะตรงนี้เราก็รอเวลานิดนึง รอให้น้ำมันหยดให้มัน สุดนิดนึงครับเดี๋ยวเราจะมาให้ ผู้กองของเรานี่ทดลองชิมดูก่อนว่ารสชาติ พอจะ ใช้ได้ไหมอะไร ที่เราคนนี้คนเพื่อให้การที่เราสกัดครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองครั้งที่สามเนี่ยซึ่งมันมีความเปรี้ยว ความหวานแล้วก็ความเข้มเนี่ยมันเข้ามาด้วยกันพอเข้ามาด้วยกันปั๊บเนี่ยตรงนี้แหละ ผู้ที่ชิมเนี่ยก็จะรู้แล้วว่ารสชาตินั้นอะไรอยู่ตรงไหนเชิญเลยครับ เชิญเลย อ่า ปกติคนอื่นเขาขายกันเยอะแต่เราก็ไม่ขายเยอะเราขายไม่ไม่แพง เราให้ซื้อก่อน ผม กาแฟช่วงแรกเขาต้องประมาณสักช่วงแรกลองจิบนิดๆแล้วก็ทิ้งอีกหน่อยแล้วก็
เปรี้ยว
อ่าทีนี้มันจะเริ่มแบบมีความ เปรี้ยวความหวานอะไรเนี่ยเกิดขึ้นใน ในการกินแต่ละช่วงนะครับ เดี๋ยวนะครับผมไปเอาน้ำแข็งมานิดนึง ผมผมรั่ว อ่ะเดี๋ยวลองดู รู้สึกยังไงครับ วันนี้อ่าใช่ไหมมันจะเริ่มแบบมีความหวานเกิดขึ้น คือการกินกาแฟหนึ่งแก้วเนี่ยไม่ได้ทำให้เราไม่นอนเอ่อนอนไม่หลับนะเพราะว่าโดยปกติเนี่ย ผมกินสี่แก้วผมยังนอนหลับเลย เพราะว่าเราให้มองว่า ไอ้ตัวการกินกาแฟดริปเนี่ยเหมือนเรากินน้ำผลไม้ มันจะมีความเปรี้ยวความหวานความขมพอดีพอดีพอดี ซึ่งอันนี้เราไม่มีน้ำตาลแต่ถ้าเกิดเราใส่น้ำตาลไปเนี่ยมันจะเป็นตัวแปรทำให้เราเกิดการสะสม อะไรบางสิ่งบางอย่างแต่ถ้าอย่างเงี้ยกินแล้วเป็นเป็นยารักษา น้ำตาลจะลดด้วย คนเป็นเบาหวานแล้วกินแล้วก็ ดีน้ำตาลผมตอนหลังนี่เหลืออยู่ประมาณร้อยสามเอง ร้อยสามเก้าสิบหกจากร้อยสี่สิบร้อยห้าสิบนะ เนี่ยลดเลย มันจะเพลินไหม ปกติแล้วถามว่าพี่สุชอบกิน แบบออก ออกแนวแบบนี้ไหม
ส่วนมากจะกินแล้วก็ต้องเป็นหวานนิดๆ
ตอนนี้นิดใช่ไหม อ๋อแต่ถ้าเกิดกินใหม่ๆอาจจะไม่ชินเนาะแต่ถ้าเกิดกินไปสักพักมันจะชิน ครับ ก็ขอบคุณพี่สุนะครับที่มาเป็นเกสให้กับทาง Relax Coffee Cafe ของเรา นะครับ คะแนนสิบให้เท่าไหร่ดีพี่สุ
สิบเด้นะ
อ๋อเป็นสิบ ขอบคุณมากครับแหมเต็มสิบให้สิบเลย